ทนายตั้มพดถึงคนบนเรือหลังพบมียาเสียสาวในกระแสะเลือดล่าสุดทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดได้ออกมาโพดข้อความกล่าวถึงประเด็นนี้ว่าวันนี้มีประเด็นร้อนที่น่าสนใจหลังตำรวจเปิดเผยว่าตรวจพบยาเสียสาวในพยานบุคคลหนึ่งในห้าที่อยู่บนเรือคดีแตงโมซึ่งก่อนหน้านี้ผมเป็นคนเปิดแชทลับลงในสื่อหลายหัวว่ามีคนส่งข้อมูลหลักฐานมาว่าคนบนเรือบางคนเคยก่อเหตุมอมสาวแบบนี้มาก่อน ผมไม่อาจตอบได้ว่าบุคคลนั้นเป็นใครและเป็นคนเดียวกับที่อยู่บนเรือไหมแต่ในเมื่อคุณมียาแบบนี้อยู่ในกระแสะเลือดในวันที่เพื่อนของคุณเสียชีวิตแบบเป็นปริศนาคุณควรออกมาชี้แจงสังคมว่าคุณใช้ยาตัวนี้ด้วยจุดประสองค์อะไรเพื่อรักษาอาการนอนไม่หลับเพื่อรักษาอาการวิตกกังวลซึ่งถ้าเป็นกรณีนี้คุณต้องมีใบสั่งจากแพทย์เพราะเป็นยาควบคุมถ้าไม่มีก็อดกังวลใจไม่ได้ว่าใช้เพื่อเป็นยาเสพติดหรือเพื่อหวังผลทำอะไรคุณบนเรือ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ